ไปชวนมาโค
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งไปมาพี่ก่อน
ยังสิเบิ่งกันผมบ่
บ่อย่าไปอีกหน่อยหนึงสิสัมภาษณ์คือได้ยินว่าห่าวอีไห้ข้างเตาไปยังจังไห้ ฮะ
ฮะ
เป็นบ้า
<laughs>
<laughs> สบายดีทุกคน
มันคอย
ไปยังจะค่อยว่ามาบังดู
คอยตั้งแต่ข้าวเขาอะไรไหว
ผีข่าวอีกเลย บ่โอ้ย
ตั้งแต่ข้าวเขาอะไรไหวตั้งแต่ชวนมาโพดโถ
โผ โผห้องคนผีบ้ามึงดูน่ะเครียดแต่ข้าวได้ยังมาไห้ อ่ะไพ่มาส่งน่ะ
มันยัง
มาส่งห่อใจ
มันส่งห่อไหนแล้วของแนวอ่อนเอาอ่อนเกี่ยวนั่นนี่
โอ้
มันค่อยมันตำก็เลยหาย
อืม โอ้ ก็เรียกว่าหายห้องท้องแตกอีหยังเยกเอื้อยกูน่ะบ่ว่ะ ก็นึกว่าพอยังแยงตี
พ่อ
นึกว่ามีผู้ให้ผู้ตี ไปไปมันช่วยแหละคล้องอยู่คิดว่าบ่มา
หักออกแต่ช่วยมาโพดมึงรู้นะเต็มหัวอีกเลยนะ
โหมา
ได้สี่สอง
มาเปลืองยาสะหัวกูอีกแล้วมื้อนี้ฮะเนาะ
ว้าย
บ่ กินข้าวกับหยังเช้านี่นะ
สมพัก
หยังสมพักอาหารตะบ้านนี่นะ อ่ะ
คืนกระสมพัก
มาไล่ได้แนวกินเมื่อเมื่อวานนี่
ว่าก็มันบ่อยากให้เด้ใช่นะ
โอ
เบิดแล้วสมพักนะไปจะขั้นให้อีกว่าเนี่ยเจ้าน้ำพัก
้ย มึงดูดำสมพักในตู้เย็นนะกูเอาให้เพิ่นเมื่อวานนี่นั่นเดี๋ยวมากินแรงซ้ำ บ่ได้ยังไงวานนี่นะเฮ้ย
อันน้องไก่ได้แนวอยู่
เออแต่ว่ากูบ่กิน บ่
มันบ่อยาก
อื มพี่น้องเอ้ยเทื่อหน้าน่ะสมพักกับปลาแดกเด้อไปหายายแปรน่ะ
อืม
อืม
ปลาแดกตอนตีคั่ว
เออ โห
โลด
กับมักพริกดิบว่าแม
อย่างแซ่อืม
อ่า
เอาปลูกอยุ่งผิง
โอ้คำว่าท่านได้เป็นหมา
ตัวปลูกผีข้าวนะเฮ้ย
อืมบ่ได้หดน้ำนี่
อ่า
ปลูกลายยุ่งผีดี
มึงดูซาหัวเมื่อวานนี่น่ะมึงดูน่ะ
ช้าเขาดอกประโพดอีกจ้ะ
เมื่อวานนี่ซาเกี้ยง
เขาก็เลือกประโพด
เฮ้ย เองสิบอกตัวเฮ้ย ตัวบ่ต้องซาดอกตัว เก็บมาโพดตัวแล้วตัวยังซาเธอเดียว
อืม เดี๋ยวมาเปลืองยาสะหัวเนาะเฮ้ย
เหนียว
โพดพี่น้องเอ้ยบ่พอยิงแยงไปหาขี้ซี่อีกบ่
หายไปซื้อน้ำมันมาไว้จูบน้ำ
ไปเลยสิกลับมาพี่
เพิ่นก็สิเมื่อแล้วค่ำพุ่นแหละ
ได้จักโลว่านเนี่ย
ไปสองลูกไป
อ๋อโอ้มันสะอาด ลูกเคยโตไปแล้วมื้อนี่น่ะหรือไปทางไหน
ว่าให้ขึ้นมาค้ามถ้าไม่ใช่ขึ้น
มันว่าได้อื้อหืออยู่บ่ซะ
ปานกับ ไว้ขึ้นแล้วมันเนี่ยมันคูลงเลยงัวเขามากินน่ะดิ
ห่วยมันคูลงเนาะ
มันพลอยเลยแหละ
อื
อ่างมันพลอยเลย
มอืมอืมอืม โอ้ พังเบิ้งเขาสิขึ้นอยู่บ่ เอ็งว่าเขาได้เงินเหรอเขาบ่ขึ้นเอ็งว่าเฮ้ย เออ
อย่าเขาแล้วเขาได้เงินมาที่ไหน
ยังบอกเอาตัวหูอยู่นี่น่ะ
โอ้เขาลงได้ผู้สองสามพัน
ตายเขาได้ผู้ สามพัน บาทอีซี่บ่ได้บอกติ แล้วกัน เขาได้ผู้ สามพัน บาทเมื่อวานนี่นั่น
อันนี้บ่
โตสิเบิ่งคลิปบ่เองสิให้เบิ่งฮะ
ไม่ใช่
อ่ะพี่น้องสิเอาคลิปมายายเปเบิ่งก็เด้อ
อืม
ยายแปจังสิเชื่อเฮามึงดูพี่น้อง เอฟ ซี บอกว่าบอกยายแปในเด้อว่าเขาได้เงินผู้ละ สามพัน และโตได้ พันหนึ่ง เมื่อวานนี่นะ
อืม
เอาไว้นะพัวเรียบร้อย
ไปซื้อน้ำมันเลยดิ
เออเรียกกับเบิดไปซื้อทางน้ำมันคนนะ เบิ่งสิเอาคลิปมายายแปเบิ่งก็เด้อพี่น้อง ใต้เอื้อยข่อยบาดนี่สูเรียบร้อยพี่น้องล่าสุดอีซีกับผัวบ่ได้บอกคนแม่ว่าได้เงิน บ่เห็นฮอตบ่เห็นฮอตโต๊ดฮอตขี่เลยบ่เฮ้ยเอื้อยกูจะแม่นสาดมึงรู้ใบตองกุ้งน่ะอันห่อกอกยาได้นั่นน่ะ โห บ่ไป
อย่ามันเมา
เพิ่นบ่เชื่อเพิ่นว่าหาว่าหยอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่เชื่อว่าเขาได้เงินเขาบ่ได้บอกเพิ่น
อย่ามันเมายาตายอยู่ข้าก่อน
เฮ้ยได้กับไผแล้วไปจูดอย่าไปจูดตัวเองตายเด้อเฮ้ย <laughs> เมื่อวานมันสิตกน้องคาสิอยู่ อืมพอเงียงๆก็ได้เงินพันหนึ่งแล้วก็ไปซื้อน้ำมันรถแล้วก็น้ำมันคนเอ้ยน้ำมันจักร กับน้ำมันคนล่ะ ตามเคยผู้ใดพี่น้องเอ้ย พันหนึ่งสิได้จักมื้อ
จักไปเออเขาสี่ร้อยห้าร้อย
น้ำมันนะ
เพราะว่าสูง
คือบ่เอาเราไปแช่น้ำตอกนี่ แช่ให้มันอันน่ะเผื่อมันสิอันน่ะ ได้จักมัดนี่นะกองอยู่นี่
สาม
พุ่นน่ะป้าที่หกได้เจ็ด ห้าหกเจ็ดมัดเจ็ดแปดเก้ามัดพุ่นน่ะคือ โอ้เป็ดเขาลงเล่นน้ำแล้วพู เพิ่นมาสวยนั่นแหละบอกให้มาแต่เช้าเด้อมันจังบ่แดด
นี่ออกจากสวนมะพร้าว
เขาไปเฮ็ดหยังกับสวนโพดน่ะ
เขาไปเลือกหมา
เลือกเท่าใดมื้อยังบ่แล้วอยู่
ก็ ใช่ไอ้สี่สองเขาไปเลือก
กินแล้วแต่ว่าข้าวเช้าน่ะ
อืม
อืมพี่น้องเอ้ย อันของกินได้บักหลายเมื่อวานนี่น่ะบ่กิน มากินสมผักน้องเอาให้หั้นแหละ ปิ้งปลาบ่แม่นปลาให้แมวให้หมากินแล้วบ่
กินอยู่
<coughs> โอ้จักนี่ยังถูกแดดอยู่นี่เนาะ บ่ให้เพิ่นมาปกกะคัก
เพราะเขาไว้โฮม
ปลาจนแล้วพุ่นแหละเอ้ยอือ อันนี้เขามาจูดพุ่น
มันไม่ย่านถ้าไม่ได้สูตรเนาะ
อือ <laughs> จะไม่ทันจะมาจูดนะเพิ่นมาจูดเมื่อคืนแล้วนี่ ย่านแต่บ่ได้จูดหยังวะก็ยังว่าอย่าให้จูดหยังวะ สายจูดสายแปนได้ บ่ได้มักหกๆได้หยังวะ
แม่ถ้าเราเขาเกี่ยวให้เฮาคน
ใช้ตัวเองเกี่ยวเมื่อวานนี่น่ะ ถ้าบ่สิเกี่ยวเจ้าของเกี่ยว
ดีบ่
โอ้มึงดูได้เงินพันหนึ่งแล้วได้ของ สามพัน บาทแล้วลงทีบลงแดนแล้วพี่น้องเจ้าของเกี่ยวเพราะว่าไผมาเกี่ยวเพราะว่า มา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  นี่ยังลูกฮะ อาศัยมามาเลยมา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  มาพี่มา มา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  มาเร็วๆมาเร็วๆ หืมเป็นหยังลูก ฮะ อ้าวเป็นหยังล่ะไก่ก็ได้ มาเอิ้นแล้วเอารถไถมาเอา เกี่ยวกับบ่เฮิงดอกนี่ยังบ่ได้หลายยังจะกอนี่สอง สามยังกอบ่ใหญ่ หกเจ็ดแปดเก้ากอน้อยๆ มาน้ำเหี่ยวนี่ บ่ลง ล่าสุดเอื้อยกูบ่ฮู้ว่าลูกสาวกับลูกเขยได้เงินผู้ละ สามพัน บาท <coughs> ล้านกว่าละ สามพัน บาท เฮาละบอกมันแนวนี้สีมันคือบ่ซื้องัวไว้ มันละตอบเฮามาแนวนี้ ผัดซื้องัวไว้แหละมันคันเป็นของมันมันก็เอาไปขายคือเก่าบ่เห็นบ่เป็ดมันว่าผัดแม่นความมัน บ่เห็นบ่เป็ดก็เอาไปขายเทื่อละโตสองโตมันว่า งัวมันมันจูงไปขายก็บ่ผิดไผอีกได้อหาภาษามันเป็นแม่นความมันอีสีเว้านั่นก็ แต่มึงสิเฮ็ดได้ไดซะเฮาสิ เฮาว่าเฮาสิเอาเงินมาปานนะอีซุยมันว่าแนวนี้แหละ แล้วแต่มันแล้วเขาผากมาให้ใช้แหละทุกอย่างมันขับเคลื่อนด้วยเงินพี่น้องเอ้ยบ่มีเงินมันก็ คือว่าแหละงงอยแงๆตีกัน ว่ามันเบิดเงินแล้วเขาสิตีกันอีก ตีกันก็ว่าบ่เป็นแล้ว อย่าซีนะหม่อมเอ้ย พอยังเงี่ยงก็คือสิบ่ฮู้นะเนาะเฮ้ย
บ่แล้ว
เออบ่มีไผบอกเลย มีสมอยทั้งลูกเขยลูกสาวเลย ตามนั้นพี่น้องเอ้ยอืม เฮาละว่าเจ้าฮู้ได้ มาเพราะว่าในสายเพราะว่าอ้าว เต็งว่าโตโตว่าเต็งเว้าเล่นบ่เว้าอัน เต็งว่าโตเว้าอัน เว้าหยอกโตบ่ เอาคลิปให้เบิ่งละเออเพิ่นว่า เออแล้วก็เฮ็ดหน้าซีวีอยู่ได้พี่น้อง <coughs> อันล่ำแข้งมันน่ะไพ่บ่ได้บ่เฮ้ย
มันดอกอะดิ
อ๋อแนวนั้นบ่เฮ้ย อืมๆๆๆ
แม่ประคอดมาเกี่ยวบ่เบิดไปแล้วนี่
สิแม่น ปีนี้คันบอกมันมันก็บ่ว่างมาดอกเฮ้ย มันไปตัดแต่พื้นมาลงเตาเขาเอาพื้นให้ บ่อนเขาสิเฮ็ดอัน เขาบุกเบิกบ่หรืออิหยังจังว่าเขาเอาให้นะพื้นน่ะ มันมาจ่าวขายถ่านให้เต็งอยู่ โอ้ยว่ะ แต่หากก็ยังเป็นหนี้เขาอยู่ว่ายายเปมาจับจูดสี่สอบนะบ่ทันใส่เงินพอกแตกซ้ำ <laughs> จูจิมาจ่าวขายถ่านให้เองอยู่ว่ะ อยากเฮ็ดแนวใดลูกมาแอวนะฮะหึ
ออกมา
อืม บ่ได้เข้า
แคทมากไปได้จ้ะ
มา สองสามมื้อ
มันดอกเหรอเฮ้ย
อืมตัวแม่บักดำเอาบ่เบิดเนาะเนาะ
อืม ไปไทยกับบ่งามเลยฮะมันดอกเลย
เออ
ก็ดูสกันกัน
ได้เงินมากีบหนึ่งบาทหนึ่งก็มอบให้ผัวเบิดพี่น้องเอ้ย ผัวก็ไปซื้อน้ำมัน เมื่อดูดน้ำใส่มะกะโพดแล้วก็น้ำมันข้นน้ำ กินแล้วก็ร้อนละบาทในผัวก็ได้ ได้แป้งนัวน้ำปูน้ำปลาบ่วานนี่บ่
เออ
อืม
แป้งนัวสองถุง
โอ้
ตัวป้าอีกทีอาหารกันยัง
แป้งนัวนะ
อืม
เออแน่ก็ดีเลย
แล้วบอกพี่
อืมอืมอืม ดีใจนำให้เอ้ยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสาธุบุญ
ที่ได้คุณแหละ หมอจักจันห้องใส่จังที่ได้เบิด
โธ่
เรื่อง
เดือนสี่เดือนห้าพู้
อืม
จักจั่นห้องเดือนใดวะ
เดือนสี่
เออเดือนสี่เดือนห้า
ร้อยแต่ บริข่าวเลย
โอ้ยนางทำงาน นางเฮ็ดงาน เกี่ยวมื้อนี้ก็คือสิแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วก็คนเมื่อนางก็สิไปเกี่ยวอยู่เฮือนพ่อใหญ่ฟาร์มอีกมื้อหนึ่งพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วคือสิได้ไปหาขี้ซี่เนาะบัดนี้เนาะ
อืม
อืม แล่นใต้แล่นเหนือชีวิตยายแปร แต่ถามหาเงินไม่ค่ะไม่มี ไม่รู้ไปไหนหมด
เป็นไงจะดีบ่ซอยเนาะ
อืมผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกบ่คือว่าหรือจั่งใดนี่แหละ บ่แม่นไปอีกแล้วบ่อันพ่อตัวน่ะเฮ้ยได้เงินน่ะ
หึ
มันไปอีกแล้วบ่ลูกเขยตัวน่ะ
ยักว่าให้ขึ้นมาขามยังว่าถ้ามันจะขึ้น
หากตอนโตมาเนี่ยเขายังอยู่บ่
เออ
อืมเมื่อวานนี่ โหเห็นมันไปนะ มองตะเงียงไปพู้น ตอนค่ำๆ มื้อนี้นางมาจักโมง สิบเอ็ดโมงพี่น้อง มื้อวานนางมาเที่ยงกว่า มื้อนี้นางมาสิบเอ็ดโมง วานนี้เที่ยงกว่าแดด แดดอลีอลอ ได้เงินพันบาทว่าให้ฮ้องท้องแตกผีเข้าบ่ผู้แม่เฒ่าก็ได้ ผู้ลูกเขยก็ป่วง ผู้พ่อเฒ่าก็หลอนเนาะเฮ้ย มีแต่คักๆเนาะ บ่อยากสิเว้ากับยายแป ได้เงินแล้วอย่าตีกันเด้อ เอฟ ซี ว่า บ่ตีดอกตอนได้เงิน ตอนเบิดเงินพู้นแหละสิตีกันอีก นั่นน่ะ คือยังอยู่กำหนึ่งเฮ้ยน่ะ น่ะสนตัวน่ะ
ให้ต่อของมันเกิดใหม่มันงามบัด
เออ ปีหน้าตัวจัง
นี่ก่อนมันเอาบ่เบิดไปแล้ว
เออปีหน้าตัวจังมาเอาอีก จูด พอแขกจูดในซ้ำสิงามแล้วมันเกิดบัดนี้ฮะ มันบอกเป็นจูดตามคือหลือไปเลย แปลนนะบัดนี้พี่น้องไอ้คันน้องก็ได้ อืม เปิดไป โอ้ อ่ะ คือบ่มีกระไพสิสูบยา บ่ หน่อไม้ก็บ่เกิด ฝุ่นก็เอามาใส่อยู่นะคะบ่เกิด ลิก็ลิออกอยู่นั่นน่ะ
ยังเลย
ว่าหน่อไม้นะบ่เกิด ฝุ่นก็ใส่อยู่น้ำก็หดนะบ่เกิด
มันขึ้นคูณ
ขึ้นโคนเนาะเฮ้ยเนาะแม่นนั่นแหละเออ มันขึ้นโคน
ซุยไปซื้อหน่อไม้ได้มั้ย
อืม เอ้า เกียงกินแล้วมื้อน่ะบ่ทันคิดอยาก มื้ออีแคทมาแต่ไทย <coughs> มันอยากเฮ็ดหยังแมวตัวนี้บ่ ถุยไปถุยมาอยู่
มันบอกเลขบ่
นั่นแหละนี่น่ะนี่น่ะนี่แต่เก่าบ่ได้เห็นมาถุยนี่ จักเจ้าเฮ็ดหยังแล้วนี่ อือ อือ น่ะเด้น่ะเฮ็ดใส่แม่น่ะ มาลูกบอกเลขแม่บ่ หึ หึ บอกเลขบ่ อีร้อยบอกเลขบ่ลูก หึ หึ บอกเลขแม่บ่ มันคานมื้อนี้ เลขเวียดเราบ่ซื้อดอก ซื้อแต่เลขลาว กับเลขไทยน่ะซื้ออยู่โดนๆทีหนึ่ง ต้นส้มเสียวก็มีเนาะเออเพิ่นสิปะให้มันใหญ่นะ
เว้นว่าลำแข็งโอ้ย แม่บอกขอเอาบ่เบิดไปแล้วเนาะ
อืมแม่บ่ขอนมันก็สิเลือกเอาแต่ต้นงามนะสิแม่น เปิดเอาปันเปิดโกเปิดเขียดได้พี่น้อง
โคตรเราปะโคตรเขาไปลงตอนไหนบ้านนะบ่บ่
ใช่เฮ้ย
เขาแก่คือไทยไป
เออเห็นเขามาเอิ้นว่าซื้อบ่โคตรบ่ จากบ้านได้แล้วบ่จักเขา เขาไปไปปลูกตอนใดซะเฮ้ย บ่คือได้ขายแหละซะเฮ้ย เขาบอกอีซีมาเด้อมาเด้อมาเอิ้นว่าสิตำบักหุ่งตำข้าวปุ้นสู่กินว่ะ เออเออมันบ่มาใกล้ซะดีดอก
อืม
เผาสวนพอเงียง
แม่ว่าให้อันน่ะ
แม่ว่าให้
ให้ข้าบอกกันขามลงมาซะอันกันมันคูเบิดเลย มันหล่นและเนาะขวดมันหล่นเนาะ
ว่า
มันจะไปถาบ่มันแดดเลย
มันสิถ่าจะบ่แดดปานนี้
อืม
หล่นลงงัวกินเบิดตัว คิดว่ายายเป้บ่มาแล้วได้พี่น้องมันสวยแหละ แล้วผัดโพโบมา คิดว่าโอ้คิดว่าเออได้ของผาก สามพัน บาทเงินอีกพันหนึ่ง รวมๆแล้วนะพอดีหมื่นบาทได้ครอบครัวตัวใดนะ อีซีกับพัวกับหกพันเนาะโตกับพันหนึ่งเป็นเจ็ดค่าของนะสามพันบาท เป็นหมื่นหนึ่ง คันแม่นให้เป็นเงินหมื่นโลดเนาะบ่ยัง <laughs> เอาไปปันกันแยกย้ายบ่ยังเนาะพี่น้องเอ้ยให้เป็นของนะใครแน่ เป็นของเป็นชิ้นเป็นอัน เขาได้กินได้ใช้ เห็นเป็นเงินบ่ยังดอก
แม่เอาฝากมาให้พันหนึ่งจะไปซื้อไม้ให้มันแล้ว
ใช่เฮ้ย
ซื้อไม้เถียง
ไผสิผาก
ให้แม่นว่าบ่เพิ่นนั้นบ่อันให้เขาประกัน จะมาซื้อเอาไม้เสียเงินเขาบ่คงว่ะ
เงินหกพันเนาะ
อืม
มาซื้อไม้เส้นไปเฮ็ดเถียงเนาะ
อืม
อันนี้เป็นของเขาเขาสิบ่ให้ต้องมาซื้อติเนาะเฮ้ย
อืม
อืม ล่าสุดตามนั้นพี่น้องเอ้ย
อืม
โหหาหกพันได้เงินได้ไม้เส้นหลายเติบเนาะเฮ้ยเนาะ
โอ้ยก็ได้แล้ว
เออ
พ่อผู้แล้ว
ห้วยพ่อเที่ยงลังหนึ่งพู้นแหล้ว
อืม
แม่นอยู่ได้ความคิดยายแปรอันนี้พี่น้องเอ้ยแต่ลูกมันเป็นของลูกแล้วมันก็บ่ได้แล้ว ถ้าแม่นว่าให้ยายแปรน่ะสิได้อยู่ เนาะเฮ้ย
เออ
หกพันบาทซะให้ยายแปรนี่ห้วยยายแปรก็สิรีบไปซื้อไม้ว่าซั่น
ไปซื้อไม้บ่เลื่อยอีกซ้ำนะ
บ่เลื่อยซ้ำเลยเนาะ
บ่แล้ว
เลื่อยผัดเฮาได้ใช้น้ำมันเด้เนาะเฮ้ยเบิดหลายเด้เนาะ
อืม
ใส่น้ำมันเลื่อยได้พี่น้องเอ้ย ทั้งน้ำมันคนน้ำมันจักรเบิดหลายได้น้ำมันถ้ามีแต่น้ำมันจักรบ่มีน้ำมันคนเขาก็เฮ็ดบ่ได้อีกบาดนี้พี่น้องเอ้ย เขาก็นอน ผู้บ่าวทางใดไปมาหากูน่ะบาดนี้ฮะ วะ ผู้บ่าวน้อยทางใดไปมาหา เอาน่ะแมวน่ะเหยียบซะเด้อหะเด้ออยู่ในตีนน่ะจักจะเฮ็ดหยังได้น่ะ
แม่บักข้อจูดบ่แล้วบ่ปีแล้วเนี่ยนะ มันเกี่ยวบ่แล้วบ่
มันเอาบ่เบิด
เกี่ยวฮอดแต่นี้
เออ ที่แม่นมันเอา
จูดมันงามนะ
แล้วอันจูดนี่เพิ่นว่าคันจูดปีหน้านี่แฮ่งสิงามสิมาเอาอีกเพิ่นว่า
อันน่ะ ไปหน้าจาน
ไปอีก
หาเงิน อันน่ะ มื้ออื่นเขาสิลงมา
มาเบิ่งให้ในมัดบ่นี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 ่นางงอนนี่เร็วๆๆๆ
คิดก่อน
เออ ช่วยก็บ่ได้อัน บอกอยู่เด้บอกพ่อใหญ่แยงอยู่
คือบ่ให้เราไปซื้อน้ำมันแล้วมาสั่นอันนั้นเลยเฮ้ยมาสั่นเอามาขามเลยซะบ่ แกะขายพอได้เงิน ไปซื้อน้ำมันแล้วก็แล่นมาสั่นเอาซื้อน้ำมันแล้วก็สิเมื่อตัดไม้พุ่นแหล้วลงเตาพุ่นแหล้วเนาะ เออ เอา ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้า แล้วก็ได้สองกล่อง มื้อแลงน่ะเพิ่นก็สิมาจูดอีกนะ แปลนนะบาดนี้ มันเกิดใหม่อีกที่บ่ได้อื้อคือแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย หั่นน่ะเอ็งได้สมอันต้นผักอันนี้เฮ้ย สมเสียวนะในหัวตัวน่ะ งูก็บ่แล่นขลาดออกมาเนาะให้เพิ่นตกหนอง